สวัสดีครับพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับผม M Assistant นะฮะ ในคลิปนี้เนี่ยนะฮะเรามาทดลองนะฮะ แผ่นโซลาร์เซลล์นะฮะแบบ slim นะฮะกับชุด Easy Plug นะฮะ ใช้แผ่นโซลาร์เซลล์ขนาด 410 วัตต์ 2 แผงนะฮะ ต่อเข้ากับตัว Easy Plug นะฮะ 800 วัตต์นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่า พอดีผมต่อกับเครื่องใช้ไฟฟ้าไว้นะฮะแล้วก็มีมิเตอร์ นะครับเพื่อดูว่าการหมุนของมิเตอร์เนี่ยจะเปลี่ยนแปลงยังไงนะฮะ ตอนนี้นะฮะ แผงโซลาร์เซลล์เนี่ยจะอยู่ที่หน้าร้านนะฮะตอนนี้ผมเอา อินเวอร์เตอร์นะฮะตัวนี้ ผมลองตัวใหญ่ไปเลยนะฮะ ขนาด 800 วัตต์นะครับต่อสายนะฮะต่อสาย จากแผงโซลาร์เซลล์เข้ามาละสมมุติว่าตัวเนี้ย เป็นหม้อมิเตอร์นะฮะจากการไฟฟ้าเข้ามาปุ๊บนะฮะแล้วก็เข้ามาจ่ายในระบบสมมุติว่าเป็นปลั๊กไฟภายในบ้านนะครับก็มีเครื่องใช้ผมเปิดทีวี ไว้4เครื่องนะครับเนี่ยนะฮะ1 2 3 4นะฮะ4เครื่องแล้วก็ มีพัดลม2ตัวนะครับพัดลมอีก2ตัว นะฮะแล้วก็มีกล่อง Android Box แล้วก็กล่อง ดาวเทียมอีก1กล่องนะครับ เดี๋ยวมาดูว่า ตอนนี้เนี่ยผมเสียบอยู่นะ ผมเสียบอินเวอร์เตอร์ตัวนี้อยู่เดี๋ยวผมจะดึงออกนะฮะ จะดึงออกนะฮะเพื่อดูว่า ปกติเนี่ยการใช้ไฟของเครื่องใช้ ทั้งหมดเนี่ย หม้อมิเตอร์จะหมุนแบบไหนนะครับตอนนี้นะฮะ ผมยังไม่ได้เสียบเนาะ ผมยังไม่ได้เสียบอินเวอร์เตอร์นะฮะก็คือ ตอนนี้ก็หม้อมิเตอร์หมุนนะครับ ดูขีดสีดำนะฮะ จะหมุนติ้วเลยนะครับจะลองวัดกระแสดูนะฮะว่าตอนนี้ กินกระแสเท่าไหร่นะครับ กินกระแสอยู่ที่ 1.8 นะฮะ 1.8 แอมป์นะครับ เดี๋ยวผมจะ เสียบอินเวอร์เตอร์อีกรอบนึงนะฮะดูว่ามันจะกินกระแสเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบ นะครับเสียบอินเวอร์เตอร์เข้าไปนะฮะ เสียบเข้าไปละปึ๊บ มาดูการหมุนนะฮะ ให้อินเวอร์เตอร์ได้ทำงานแป๊บหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวถ้ามันทำงานแล้วมันก็จะ ช้าลงนะครับ มันแทบจะไม่หมุนเลยนะฮะ สีดำมาละ ในตอนนี้จะเห็นว่านะฮะ หมุนช้ามาก แทบจะไม่หมุนนะครับ เกือบจะไม่หมุน <laughs> เกือบจะไม่หมุนนะฮะเดี๋ยวผมจะลองวัดกระแสดูนะว่าได้เท่าไหร่นะครับ อยู่ที่ 0.6 แอมป์นะครับ แสดงว่าลดลงไป 1.2 แอมป์นะครับ ตัว Easy Plug เนี่ยนะฮะจะมี 2 ขนาดนะฮะอย่างที่ได้กล่าวไปในคลิปที่แล้วเนี่ยก็คือมีตัวขนาด 400 วัตต์นะครับ อันนี้ตัว 800 วัตต์นะครับ ตอนนี้เราลอง 800 วัตต์นะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดนี้เนี่ย ขนาด 800 วัตต์เนี่ยถือว่า ตอนกลางวันเนี่ยประหยัดไฟได้แน่นอน ชุด Easy Plug เนี่ยฮะก็คือแค่ติดแผงนะฮะติดแผงบนหลังคา แล้วก็ติดอินเวอร์เตอร์ปุ๊บ แล้วก็เสียบปลั๊กภายในบ้านนะฮะ ก็ใช้งานได้แล้วนะครับ เสียบปุ๊บประหยัดปั๊บนะครับผมสำหรับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ